สวัสดีครับวันนี้ไอ้เล่ ต้นโอรา ด่างจริงๆนะครับ ก็ โอราหรือว่าบอนกระดาษยักษ์นะครับแต่ตอนนี้เป็นโลกมันเกิดตอนนี้ด่างจากธรรมชาติจริงๆนะครับแต่ว่า ด่างแบบแต่ว่า ไม่กลัวแดดนะครับ ก็ไอ้เล่รายละเอียด ก็ตีเป็นรอย เอ่อมันมีมีตัวตัวนอนมากัด วันก่อน แต่ว่าก็ถือว่าไม่เสียหายก็เลยใบใบไม้แตกมาแล้ว ก็นึกปาบตอนใบมันใหญ่ถ้าดังแบบนี้ก็ ก็ก็ช่วยอยู่นะครับก็ถ้านึกภาพว่าตอนใบมันใหญ่ก็คือ ดังเรื่องแบบนี้ก็พอใช้ได้นะครับ ก็ใบแรกเอ่อตอนได้มาใบแรกก็คือกระดังแบบนี้ แต่ว่านี่ช่องใบนี้ก็คือมามามาไม่ติดบันแต่ว่ารากกำลังเดินแล้ว ก็กระแสจะตก แบบไหนก็ เอ่อเราก็ต้องเลี้ยง นะครับมันได้มาแล้วก็คือ รุ่นตอนใหญ่นะครับว่าจะดังไม่ดัง ก็เพื่อนก็ติดตาม ครับ เอ่อเพื่อว่าเลยว่าบอลตอนนี้มันจะดัง ไปกี่ใบ ก็กดติดตามแล้วก็เข้ามาได้เดินนะครับเรื่องการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับเข้ามาได้เพิ่มเติมได้ เรื่องโอผลไม้นะครับก็ เรื่องปลูกผักสวนครัวแบบยั่งยืนนะครับก็ คลิปนี้ก็ก็สั้นๆนะครับ ก็สวัสดีครับ